ท่านไหนที่รู้ตัวว่าไม่ถึงคิวนะคะ มาถ่ายรูปด้านหน้าก่อนได้ ถ่ายรูปคุณก๊อฟด้านหน้าก่อนได้เลยนะคะ ตอนนี้คุณก๊อฟก็กำลังเร่งเซ็นกันแบบมือนิ้วนิ้วเริ่มล็อกหรือยังคะ นิ้วเริ่มล็อกหรือยังเอ่ยนี่ เป็นแมตช์สำคัญเลยนะคะที่บอกได้เลยว่าทางแข้งเทพค่ะ True Bangkok United ของเรานะคะ เปิดบ้านพบกับปราสาทสายฟ้าค่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ อีกสักครู่เดียวประมาณหนึ่งทุ่มตรงเนาะจะเตะกันแล้วอ่ะตอนนี้นะคะอ่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณก๊อฟ ฝากขอบคุณนะคะแฟนๆนิดนึงค่ะก่อนจะเข้าสนาม
ครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาพบปะกันในวันนี้ครับทั้งแฟนบอลทั้งสองทีมเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้เชียร์บอลกันอย่างมีความสุขสนุกในวันนี้ครับแล้วก็ในสนามอาจจะเป็นคู่ต่อสู้กันแต่ว่าหลังจบเกมก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรภาพกันเหมือนเดิมเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณก๊อฟมากค่ะ เออน่ารัก